Kitchen Kunming.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถึง อี พี ที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องแผ่นรองอบกระดาษรองอบนะคะ เดี๋ยวเรามันมันเยอะ เดี๋ยวซื้อออกจากกล่องแป๊บนึงนะคะ มันจะมีหลายแบบมาก ฝากไว้ก่อนนะ อ่ะ มาดูกัน มันก็จะมี ถ้าถ้าแบ่งทั่วไปก็คือแบบใช้แล้วทิ้งกับใช้ได้หลายครั้ง ใช้แล้วทิ้งอ่ะก็จะเป็นเนี่ยพวกกระดาษกระดาษ เขาเรียกเออ parchment paper มันจะมีกระดาษไขธรรมดาที่มันไม่ทนร้อนก็มีนะคะ ต้องอ่านดูดีๆ หรือบางทีมันไม่มีเขียนอะ เราก็ให้เราเลือกที่เขาเขียนว่า parchment paper parchment paper นะคะ บ้านเราอ่ะ พอเป็นภาษาไทยอ่ะ มันก็กระดาษรองอบ กระดาษรองอบ กระดาษรองอบอะไรเงี้ย ก็คือมันคือ parchment paper เนี่ยแหละ แต่ว่ามันควรจะใช้ที่เป็นที่เป็นแบบโดนความร้อนได้ มันจะมีอย่างเงี้ย มันจะเป็น wax wax paper มันจะโดนความร้อนไม่ได้ เขาเขียนไว้เลยว่า ห้ามโดนความร้อน อันเนี้ย baking paper โดนความร้อนได้ไหม เขาก็จะเขียนบอกนะ เขาบอกถึง สองร้อยห้าสิบ องศา ก็คือเราใช้อบขนมได้ ก็ต้องอ่านดูค่ะ อย่างเงี้ย มันมีลาย มันมีลวดลาย ทีเนี้ย เนี่ยแม่น้องก็เพิ่งซื้อมาจากร้านบางแสนเบเกอรี่ ก็เลย คือ คือด้วยความที่มันเป็นลายนะ แล้วมันแพง เราก็เลยไม่ค่อยชอบใช้ เออ มันคือ wax paper wax paper โอเคนั่นแหละ ก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าโดนความร้อนได้ไหม แต่ส่วนมากแล้วเขาเนี่ยเขาบอกว่า เฟรนช์ฟราย
ไหนเอามาอ่านเลยค่ะ
sweet wrap ก็คือถ้าเป็น wax wax paper อ่ะ มันเป็น food grade แต่มันไม่ควรจะโดนความร้อนนะ คือแบบห่ออาหารสัมผัสอาหารได้ แต่ wax paper แม่น้องคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันว่าไม่ควรโดนความร้อน แต่ถ้า parchment paper baking paper ได้ แล้วก็อันเนี้ยของแมคโครเขาเขียนกระดาษไขเคลือบพิเศษทั้งสองด้าน มันมีเขียนไว้ไหมเดี๋ยวเราดูก่อนนะ จริงเราซื้อของเราก็ไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่ เขาก็เขียนเขาจะมีเป็นรูปภาพบอกว่า ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ห่อเค้กได้ทำอะไรได้สารพัดเนี่ย เข้าเตาอบได้ ไมโครเวฟได้ นึ่งได้ป่ะ
อันนี้ไม่ได้เขียนว่าเข้าเตาอบได้แต่แบบให้ห่อลูกอมได้ห่อของขวัญได้แล้วก็
นึ่งนึ่ง
แบบซับน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวอ่านอันนี้ก่อน เขาบอกใช้สำหรับรองหรือห่อขนมเพื่อรักษาคุณภาพ
เราจะมี
ในขณะเปียกชื้น เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะของแมคโครเนี่ย เขาบอกขนมอบต่างๆไม่ติด ไม่ติดกระดาษไขเมื่ออบเสร็จ แม้แต่ขนมที่ติดกระดาษไขชนิดอื่นๆ เช่นเมอแรง ขนมหน้านวลไม่ต้องทาไขมันอีกชั้นเหมือนบนถาดเตาอบ สามารถใช้ได้มากที่สุด สี่ ครั้งขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่แม่น้องใช้ครั้งเดียวทิ้ง
หู
ใช้อบอาหารในเตาอบธรรมดาที่อุณหภูมิ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส หรือ สี่ร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ สามารถใช้ในเตาอบปกติ เตาไมโครเวฟ หรือในตู้เย็นได้ เออ อันนี้เขาเขียนไว้ แต่ว่าอันนี้ถึง สองร้อยสามสิบ องศานะคะ ของแมคโคร แต่อันนี้เขาเขียนว่าถึง อะไรเย็นช่วงนี้ ก็คือเนี่ยเราก็อ่านเนี่ยกระดาษไขเคลือบซิลิโคน อันนี้เขาเขียนว่าใช้รองอบเตาอบธรรมดา เตาอบไมโครเวฟ ไม่ต้องทาน้ำมัน อุณหภูมิไม่เห็น ไม่บอก ไม่เห็น ก็แต่เขาบอกอบได้ อันนี้ก็ baking paper เหมือนกันอีกยี่ห้อหนึ่งของจีนก็คือใช้อบได้แหละ ไม่รู้แหละ อืม แต่มันเป็น baking paper นี่ก็ baking paper เหมือนกัน เขาก็จะบอกมาขนาด สามสิบ ซีเอ็ม คูณห้าเมตร ถึง สองร้อยห้าสิบ องศา อันนี้บอกว่าอบไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ กระดาษลายๆแบบนี้ใช้รองขนมได้ แต่ใช้อบไม่ได้นะ เพราะมันไม่ได้มีสำหรับทนความร้อน แล้วก็อันนี้ก็คือแบบสำหรับใส่พิมพ์กลมๆแบบนี้ เขาจะมีขนาดให้อ่ะ มันก็ใส่ได้ แต่อันนี้มันจะใหญ่กว่าอันนี้นิดนึง มันก็ดูด้วยนะคะ เพราะพิมพ์จีนพิมพ์ไทยขนาดมันไม่เท่ากัน ก็ลองดู อันนี้ก็คือแบบลองสำหรับแบบบางคนไม่อยากตัดเสียกระดาษเยอะก็อันนี้ไว้ลองพวกทำชีสเค้กอะไรเงี้ย ก็คือแบบสะดวกดี พันแล้วก็ตัดได้เลย อันนี้คือเข้าเตาอบไม่ได้ ทีนี้เรามาดู อันนี้คืออันที่ใช้ได้หลายครั้งนะคะ มันก็จะมีอย่างเงี้ย เป็นซิลิโคน เป็นซิลิโคนรองอบที่ใช้ได้หลายครั้ง ก็คือใช้ โอ้โห ใช้มาเป็นปีๆ คือคุ้มนะคะ สองร้อยกว่าบาท แม่น้องว่าดีกว่าซื้อ ซื้อพวกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเหมือนสามผืนร้อย แต่ว่าใช้ได้น้อยกว่า อันนี้แบบใช้ ใช้บ่อย ใช้นาน ใช้เยอะ แล้วอันนี้เป็นแบบว่ามันสำหรับทำทาร์ต เวลาเรากรุทาร์ตแล้วเราใช้อันนี้รองอบอ่ะ มันจะไม่ มันจะไม่โป่งค่ะ มันเป็นที่ระบายอากาศอ่ะ ทำคุกกี้ได้ ทำขนมกรอบๆได้ ก็คือ ก็ ก็สะดวกดี อ่ะ ทีนี้มาถึงไอ้ตัวเจ้าปัญหาของแม่น้องเอง อันนี้เห็นไหมคะ เขาเรียกว่า เอาลืมชื่อ ช่างเถอะกระดาษรองอบแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเขาเขียนว่าอะไร แผ่นรองอบเทฟลอนอ่ะเขาเขียนว่าแผ่นรองอบเทฟลอนมันจะมีแบบถูกกับแบบแพงแบบแพงเนี่ยอันเนี้ยแผ่นละแปดสิบห้าบาท อันนี้ก็ก็ประมาณกันเนี่ยประมาณแปดสิบกว่าบาท คือซื้อหลายรอบจนเราก็งงเองว่าเราซื้อมายังไงนี่ อันเนี้ยแปดสิบกว่าบาท เนี่ย คือมันมันจะเงา อันนี้ก็เหมือนกันซื้อคนละร้าน แม่น้องซื้อของสองร้านแต่ส่วนมากก็จะไปบางแสนเบเกอรี่นะ มีทุกอย่างในโลกล่าให้เราเลือกซื้อ ขนาดมันประมาณสี่สิบคูณหกสิบเซนเนี่ยมันจะเงามันจะเงาแวบเลยอันเนี้ยคือมันจะทนนะ มันจะทนแล้วไอ้อย่างถูกเนี่ยปกติถ้าเราเห็นในเน็ตอะเราซื้อมันจะ สามแผ่นร้อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเวลาเราเอามาทำตัดใส่ถาดอบขนมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องมีพับกรีดให้มันเรียบแล้วก็ตัดขอบใช่ไหมคะปรากฏว่าไอ้อย่างถูกอะสามแผ่นร้อยเนี่ยค่ะพอเรากรีดแล้วมันก็จะขาดอย่างนี้เลยซึ่งมันใช้ไม่ได้เนี่ยที่จะถ่ายคลิปรีวิววันนี้เพื่ออันนี้เลยว่าถ้าใครอยากใช้อย่างทำเราทำเค้กไข่เนาะเราก็ไม่อยากจะตัดกระดาษไข บ่อยๆเราก็เลยใช้อันนี้แล้วเรียบขนมจะออกมาขอบเรียบสวยงามแต่ว่าพอเป็นกระดาษอย่างเงี้ยมันไม่ทนเลย เพราะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช้รองอบคุกกี้แบบเรียบๆเต็มผืน เนี่ยแม่น้องทำทำมา สองอันแล้วมันแบบว่าล่อแร่มากอันเนี้ยขาดไปแล้ว คือแค่ทำก็ขาดเลยอ่ะ ก็เลยแบบเอออยากจะบอกว่าอย่าซื้ออย่างถูกมาใช้ถ้าใครจะทำคือลงทุนใช้อย่างแพงเลยอันเนี้ยซื้อร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย แต่แค่นี้เองหกสิบเก้าบาทเพราะฉะนั้นไปซื้อตามร้านเบเกอรี่ดีกว่าแปดสิบห้าบาทได้แผ่นใหญ่จะได้ทำได้สองพิมพ์เนาะอันนี้ได้พิมพ์เดียวได้พิมพ์ขนาดแปดนิ้วอ่ะอันเดียว ก็เลยอยากจะบอกว่า เฮ้ยอย่าเอาถูกๆมาใช้นะอย่างเงี้ยคือลองลองอบได้ เนี่ยลองอบได้แต่ว่าไม่ควรเอามาทำเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ตัดใส่ อย่างนี้เนี่ยมันมันเรียบดี ใส่ให้ดูใส่ให้ดู อันนี้แม่น้องก็เพิ่งเอามาตัดนะแต่ของมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็ไม่ได้ทนมากถ้าอยากให้ใช้อย่างนี้มากกว่าเดี๋ยวนะคะ ถ้ากรีดแล้วมันไม่ขาดอ่ะกรีดแล้วมันไม่ขาดคือมันใช้ได้ เนี่ยค่ะ มันจะได้ใช้ได้หลายๆครั้งถ้าเราใช้กระดาษอ่ะเราต้องตัดคือไอ้ใช้แล้วทิ้งมันไม่เท่าไหร่ไอ้ตัดทุกครั้งเนี่ยแบบโอ้โห เนาะ นั่นแหละก็คืออยากจะบอกเฉยๆว่าอันเนี้ยซื้ออย่างแพงนะคะแพงก็แค่แปดสิบกว่าบาทแต่เราจะคุ้มตรงที่เราจะได้ขนมที่เรียบขึ้นเพราะว่าถ้าเราถ้าเราใช้กระดาษอะค่ะตรงขอบขอบเนี่ยมันจะชอบย่น ไม่งั้นเราต้องทาไขมันเปลืองเสียเวลาทาไขมันอีกแล้วมันก็ย่นอยู่ดีอะถ้าใช้อย่างเงี้ยมันจะตึงขอบมันจะตึงดีกว่าสวยงามกว่า ลืมอันนี้ อันนี้คือกระดาษแม่น้องเห็นเขาเขียนว่าเออกระดาษพาร์ทเมนต์รองอบเป็นเป็นอย่างเงี้ยเราไม่เคยใช้ไงเราเคยใช้แต่เป็นม้วนๆเราก็เลยซื้อมาปรากฏว่าแม่น้องเอามาตัดใส่พิมพ์อย่างเงี้ยแล้วใส่เค้กลงไปมันเหมือนมัน มันเหมือนทิชชู่อ่ะมันเหมือนแบบเปียกแบบ ไม่โอเคเลยก็เลยคิดว่ามันควรจะเหมาะกับการอบคุกกี้มากกว่าแต่เขาก็เขียนนะว่ากระดาษซิลิโคนสัมผัสอาหารปลอดภัย เอ่อขนมอบหลุดออกง่ายไม่ติดกระดาษไม่เป็นขุยใช้ซ้ำได้ ซึ่งแม่น้องใช้แล้วอ่ะพอเจอของเหลวมันไม่โอเคก็คือเธอควรจะไปอบ ของแห้งเช่นคุกกี้อะไรอย่างนี้ไป ทนร้อนสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสทนน้ำได้ใช้นึ่งขนมได้ ย่อยสลายตามธรรมชาติได้อาจอาจจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้คือแบบใช้แล้วทิ้ง แต่แม่น้องไม่เคยใช้ซ้ำเลยนะแม่น้องชอบแบบ ใช้แล้วก็ ทิ้งเลย เพราะว่ามันก็ดำๆแต่ถ้าใครอบต่อเนื่องอาจจะใช้ได้อันนี้อันนี้ของใหม่ได้มาจากอีออนเหมือนกัน คือมันน่าจะเป็นแผ่นรองนวด แผ่นรองนวดเอาเข้าเตาอบไม่ได้นะคะแผ่นพวกแผ่นซิลิโคนรองนวดอุ้ยน่ารักจัง ใบแค่เนี้ย หกสิบบาทก็โอก็โอนะน่ารัก
เอาไปทำพายเอาไป เวลาแบบตัดทำประกอบพายชิ้นเล็กๆอะ
อืมน่ารักดี มีแต่แผ่นใหญ่แล้วเราก็ แต่แต่นวดอะไรใหญ่ๆไม่ได้นะคะก็จะอันเล็กๆแบบนี้เข้าเตาอบไม่ได้นะคะทุกคนมันจะเป็นที่รองนวด อืมห้ามเข้าเตาอบเดี๋ยวมันละลาย โอเคก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วถ้าใคร อยากให้แม่น้องรีวิวอะไรอีกก็บอกมามันมีมันมีอีกเยอะที่ต้องทำเช่นแบบว่าเครื่องตีแล้วมันจะมีกระจุกกระจิกพวกแบบว่าเออกระจุกกระจิกกันเยอะมากเลยอ่ะ จริงๆแบบ ใครอยากทำขนมนะ คืออุปกรณ์เบเกอรี่มันต้องใช้เยอะมากคือเราเราขายขนมได้พันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องซื้อของพันหนึ่งนั่นแหละก็วนมาเป็นค่าอุปกรณ์ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง Kitchen Kunming ด้วยนะคะทั้งทางเพจทาง YouTube ก็ถ้าใครอยากได้สาระดีๆมีประโยชน์หรืออยากให้แก้ไขปรับปรุงอะไรหรืออยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันมาได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุก อี พี นะคะเราจะมีไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ